จะทำอย่างไร ถ้าเราติดอยู่โรงพยาบาลโทบี้ เราตื่นขึ้นมาจากการผ่าตัดลึกลับ พอรู้ตัวอีกที เราก็โดนขังอยู่ในโรงพยาบาลแล้ว โรงพยาบาลแห่งนี้มีทั้งของพังและเก่า และที่สำคัญยังมีคุณหมอโทบี้ เล็บยาว และถือขวานอันน่ากลัว จ้องจะทำร้ายเรา มาร่วมลุ้นหาทางออกจากโรงพยาบาลโทบี้กัน พร้อมแล้วก็ไป ก็กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Chainarong Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เราอยู่ใน map โรงพยาบาลโทบี้ก่อนจะไปดูครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Chainarong Channel แล้วไปดูกันเลยไป คุณได้ติดอยู่ในโรงพยาบาลหมอชั่วร้าย คุณต้องหาทางออกจากที่นี่ก่อนคุณหมอจะจับคุณได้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 แม่วันนี้มีเอ็กโคด้วย ไม่ธรรมดาปะล่ะเฮ้ยเพื่อนเป็นไรวะนะ <laughs> อยู่ดีๆเพื่อนก็ล้มไปเลยไปออกเดินทางครับ ตอนนี้เราติดอยู่ในโรงพยาบาลหมอชั่วร้ายนะครับ เราต้องหาทางออกจากท่อระบายน้ำนั่นเอง และเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าข้างหน้าจะมีอะไรกีดขวางหรือรอเราอยู่ มองหาลูกกุญแจสำหรับประตูทางออกนี้มันอาจจะช่วยคุณหลบหนีจากหมอชั่วร้ายได้อ่าโอเคครับ เราต้องไปหาลูกกุญแจก่อนนะครับ ตรงนี้มีไหมไม่มีต้นไม้ไม่มีนะ ตรงนี้ไม่มีเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราเดินลงบันไดไปก่อนอาจจะอยู่ข้างล่างเห็นเพื่อนขึ้นมานะน่าจะอยู่ข้างล่าง แบบนี้คนเล่นเยอะอยู่นะครับผม เข้าได้ไหมเออเข้าได้อันนี้ห้องผ่าตัดเหรอ ใช่นี่คือห้องผ่าตัดนะ แล้วลูกกุญแจอยู่ตรงไหนล่ะ ข้างบนไม่มีโอเคไม่มี ตรงนี้ไม่มีอันนี้ ถุงน้ำเกลือเปล่าไม่มีนะตามชั้นแล้วก็ตามเตียงไม่มีนะแล้วห้องตรงนี้เข้าได้ไหม เอ่อตู้นี้ก็ไม่มีห้องนี้เข้าได้เออเข้าได้ อ่าโอเค ผ่านเข้ามาแล้ว มองรอบๆไป ไม่มีอะไรห้องถัดไปล่ะนั่นไงลูกกุญแจ โหลูกกุญแจดอกใหญ่อยู่นะ อ่ะกด คลิก อ่ะได้ไปแล้วลูกกุญแจโอ้ไม่นะคุณหมอเจอเราแล้ววิ่งไปที่ประตูทางออกเพื่อหลบหนีเขาคุณหมอโทบี้มาแล้วเราต้องหนีก่อน โหตามมาติดๆเลย <laughs> ดูเล็บที่หน้าเล็บยาวมากเลยช่างไว้เล็บเพื่อเป็นแฟชั่นแน่ใจว่าแฟชั่นอ่ะคุณหมอโทบี้บอกก็แฟชั่นก็แฟชั่นดิยุควัยรุ่นสมัยนี้เขาไว้เล็บยาวทั้งงานแฟชั่นแบบไหนเนี่ยแฟชั่นเอาเล็บขุกตุกพวกแกไงหามันใช่เหรอเนี่ยไกลแล้วประตูเห็นประตูแล้วนะเราต้องหนีจากคุณหมอโทบี้ก่อนนะครับอย่าเขาจะเอาเล็บแฟชั่นขูดตูดเราอ่าได้ไง เราขึ้นไปทางช่องแอร์ก่อน เดินไป มีอะไรรอในช่องแอร์ไหม ไม่น่าจะมีนะ อืมทางไหนทางนี้เปล่าโอเค ฟึบตกลงมาชึบ อ๋อเป็นท่อระบายน้ำน้ำสีเขียวน่าจะเป็นน้ำสารเคมีนะนะแล้วก็มีเส้นเลเซอร์ด้วยนะเราต้องหลบทั้งน้ำสารเคมีแล้วก็ เลเซอร์ห้ามโดนเด็ดขาดนะไม่งั้นตายเริ่มใหม่เลยมาโอเคอีกนิดเดียว ใกล้ละ เรียบร้อยอ๋อตายเธอเดินตายท่อไปอีก ท่อเล็กๆแต่ก็ยังได้อยู่นะ ไม่น่ายากเท่าไหร่อุ๊ยเกือบแล้ว นี่อะไรอะลมด้วยเหรอ อ้าวเพื่อนตก <laughs> เพื่อนตกตาย กระโดดชึบอุ้ยนิดเดียวเกือบตก โอเคได้อยู่ ค่อยๆค่อยๆใจเย็นตรงนี้ก็มีลมนะ เดินผ่านได้สบาย กระโดดฟึบอ่านั่นไปทางอยู่ตรงโน้นใกล้ถึงแล้วโอเคเดินขึ้นมา อ่าเจอสาวๆสองคน สวัสดีจ้าน้องสาวทราบว่าทำอะไรอยู่ตรงนี้หรอ
ฉันหาทางออกไม่ได้เลย ฉันติดอยู่ที่นี่นานแล้ว
แล้วทำไมเธอสองคนไม่ปีนบันไดขึ้นไปบนท่อล่ะ
ฉันปีนไม่เป็น ปกติฉันปีนแต่ต้นมะพร้าว
เดี๋ยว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 นะ อันนี้คนหรือลิงเนี่ยปีนต้นมะพร้าวอะ
คนเสีย ลิงอะไรจะมาสวยขนาดนี้
ไปต่อดีกว่า เหมือนจะคุยกับคนบ้านะ คนอะไรปีนต้นมะพร้าวเป็น ปีนบันไดไม่เป็น เราไปโผล่ตรงไหน ในห้องน้ำเหรอ อ๋อ เราโผล่ขึ้นมาในตรงห้องน้ำนะ ชักโครก เหมือนชักโครกจะเสียด้วยนะ เราต้องให้ช่างมาซ่อมมาบำรุงนะเนี่ย เปลืองน้ำนะ น้ำค่าน้ำแพงด้วยช่วงนี้ นี่ห้องอะไรเหมือนห้องโรงอาหารเลย เฮ้ยอะไรอะปิดการรักษาความปลอดภัยในโรงอาหารเพื่อหลบหนีหมอ ไอหมอ มาอีกแล้ว <laughs> หมอเล็บแฟชั่น โอ้โหวิ่งตามมาเลย หลบก่อนนี้วิ่ง <laughs> เฮ้ย แล้วก็วิ่งเร็วซะด้วยนะ เอ้ย กดปุ๊บ ดื้อกดไม่ได้ เร็ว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  เอ้ย แล้วก็วิ่งเร็วนะดูมันวิ่งดิ ไม่ให้แบบหายใจหายคอเลย ถามจริงๆจะจะฆ่าหรือว่าจะวิ่งสิงเนี่ยฮะ วิ่งใกล้ชิดกันนี้เหมือนจะสิงเลยเนี่ย โอ้โห ดูมันวิ่งดิ เข่าจะชนหลังอยู่แล้วอ่ะ กดได้ไหม กดไม่ได้อ่าโดนแล้ว ฉันจะพาเกไปทำเล็บเหมือนฉัน เราต้องไปปิดสัญญานะ แล้วก็ต้องตามไปตรงท่อมันมาแล้ว คุณหมอเล็บแฟชั่น เราไปกดก่อน โอ้โหเราวิ่งโคตรเร็ว วิ่งอีกเร็วอีกแล้วอ่ะ โดนอีกแล้ว ช่วงนี้ร้านเล็บมีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งเด้อ สงสัยหมอจะเปิดร้านทำเล็บนะ โปรโมทใหญ่เลย แต่ตอนนี้วิ่งหนีก่อน <laughs> ไปไม่ได้ โดนอีกแล้ว <laughs> โดนแล้วสามครั้ง โอ้ย แต่เดี๋ยวนะ ทำไมมันตามไปในห้องน้ำอ่ะ มันจุดเกิดไม่ใช่เหรอ อยู่ดีมาก็เจอเลยอ่ะ โอเค อยู่บนท่ออยู่ ได้เดี๋ยวไปไหนแล้วอ่ะ <laughs> มันวิ่งติดท่อนะ โอเค ไปไปไป กระโดดข้ามไปก่อนนะ ค่อยๆล้อท่อนะ จะตกไปนะ ถ้าตกตายเลยนะ มันรออยู่ข้างล่างอยู่ เห็นไหมมันวิ่งมาแล้ว ไปก่อนนะ คุณหมอโทบี้ อ่ะ เข้าไปในท่อช่องแอร์นะ ตกลงมาทายามองยี่สิบกล่องก็ไม่หาย เอ้ยเจอสาวสองคนนั่นอีกแล้ว ฟังดูเหมือนข้างนอกจะมี monster เราต้องหาอาวุธไปสู้กับมัน ตอนนี้เราต้องหาอาวุธก่อนนะครับผม เราต้องไปสู้ ข้างนอกน่าจะมี monster นะ อ่าไม่ให้เราคลิกที่ตู้ คืออะไร ขวานเหรอ อ่ากดคลิกมา มา ตอนนี้ได้ขวานแล้วเดี๋ยวเราออกไปข้างนอก คืออะไรอะฆ่าซอมบี้เพื่อผ่าน อ่า เราต้องฆ่าซอมบี้กันนะครับ มาเป็นฝูงเลยนะ มันกี่ตัววะนะ มันสี่ห้าตัวได้นะ โอ้โห รุมกัด <laughs> โอ้ย ตายแล้ว ตายง่ายอยู่นะ โอเค ประตูเปิดแล้วเดี๋ยวเราเดินผ่านเข้าประตูไปนะอะไรนะ กับดักเหรอ โหกับดักโคตรใหญ่ เราต้องหลบดีๆนะไม่งั้นเราโดนหนีบนะ ตัวอาจจะขาดได้นะคออาจจะขาดได้ เอาตก มันมีหลุมด้วย หลุมลาวา นั่นไงตรงกลางอะคือเราต้องหลบกับดักแล้วก็หลบหลุมลาวาด้วยนะ นี่ไงหลุม กระโดดทางโน้น โอเคได้อยู่ ไปเพื่อนไป อ่าตามเพื่อนไปนะ ผ่านโอเค ยังมีตรงนี้อีก โอ้โห ตรงนี้หลุมใหญ่กว่าเดิมอีก กระโดดไป โอเค ง่ายแล้ว คืออะไร ช่องลิฟต์เหรอ เฮ้ย มีหลุมขุด อ่า ลงไปข้างล่าง โรงพยาบาลนี้ลึกลับนะ มีห้องใต้ดินด้วย คืออะไรอะธนู กับดักธนูเหรอ ใช่ กับดักธนูห้ามโดนนะเนี่ย เราต้องรอจังหวะนะเราค่อยเดินข้ามไป อุ๊ย อ้าว โดนเลยตาย <laughs> ตายเลย ไม่เป็นไรเอาใหม่นะ มีครั้งที่สองก็อยากมีครั้งที่สามนะ <laughs> ครั้งที่สองก็อยากมีครั้งที่สาม โอเค ผ่านได้ รอ อ่า เหลืออันเดียว ไป เออ ได้แล้ว โอเค อันนี้คืออะไรอะใบเลื่อยเหรอ ง่าย แค่กระโดดข้ามเอง กระโดดไป ไป โห อันนี้หมุนรอบตัวเลยนะ รอจังหวะ อืม แล้วก็ดึงคันโยกมา โอเค โอเค ดึงคันโยกนะ ดึงคันโยกเพื่อเปิดประตูเข้าไปทางนี้นะ ซอกประตูเล็กๆเนี่ย อ่า คืออะไรอ่ะ โห ต้องเดินเป็นเส้นนี้เลยเหรอ แล้วก็เส้นเล็กอย่างเล็กเลยอ่ะ แล้วก็มีน้ำลาวา จะผ่านไปได้ไหม อุ้ย เกือบ ต้องใจเย็นนะ โอ้โห เอาตาย เมื่อกี้มันมีขวานห้อยด้วยอ่ะ เอาตายแก เนี่ยเห็นไหม มันมีขวานห้อยด้วย คือเราต้องเดินได้สีแดง แล้วก็ต้องหลบขวานนี่ที่มันแกว่งไปแกว่งมาด้วยนะ โอเค เราต้องเล่นใจเย็นๆนะตรงเนี้ย มันใช้เวลานานมาก ผมเมื่อกี้ผมตายไปเจ็ดแปดรอบแล้วนะ ยังไม่ผ่านสักทีเลยเนี่ย เดินไส้ได้สีแดงแล้วก็หลบขวานไปแกว่งไปแกว่งมานี่แหละ อ่ะเหลืออีกอันเดียว อ่า อันนี้ต่ำกว่าเขาเลยนะ ค่อยๆกระดึบนะ กระดึบมันนอน กระดึบกระดึบแต่เพื่อนตกไปแล้วนะเหลือนิดเดียว อย่านะ อย่าตายนะ โอเคผ่าน <laughs> ผ่านสักทีโถเอ้ย เจออะไรไปในกับดักอ่ะ อ๋อมีขวานห้อยอยู่ อ้าว แล้วมันให้เราไปทางไหน เดี๋ยวไปซ้ายหรือขวา เราต้องไปทางขวามือนะ เมื่อกี้ผมไปลองซ้ายมือเราไปไม่ได้ ทางตัน นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย มีคนโดนขัง ช่วยฉันด้วย ฉันอยากออกไปจากที่นี่ ฉันโดนขังมานานแล้ว รอก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะลองหาทางออกดู แล้วฉันจะกลับมาช่วย ตอนนี้ฉันก็ยังเอาตัวเองไม่รอด ตรงนี้ก็มี ช่วยฉันด้วย โอเคฉันกลับมาช่วยนะเราต้องรีบหาทางออกนะแล้วก็มาช่วยสองคนนี้ที่โดนขังคุกไว้เราไม่รู้เลยนะว่าเขาได้กินอะไรหรือเปล่าอ่ะเขาโดนขังอยู่ในห้องใต้ดินอ่ะ ไม่มีใครผ่านมานอกจากเราอ่ะ ที่เราหนีหาทางออกอยู่ เราต้องไปจบเรื่องนี้ด้วยตัวเราเองนะ เราต้องไปจัดการไอ้คุณหมอโทบี้เล็บยาวแฟชั่นแล้วตั้งชื่อซะยาวเลยนะ <laughs> ตั้งชื่อซะยาวเลยอะไรอีกเนี่ย ยังไม่จบอีกเหรอ คือเราต้องทำอะไรเดินตรงไปอย่างนี้เหรอ เฮ้ยอะไรอะคุณหมอชั่วร้ายโทบี้ เอาแล้วมันให้เราหนีนะ มันวิ่งตามมาแล้วเราต้องวิ่งก่อนไม่รู้นะระยะทางไกลแค่ไหนแต่ตอนนี้วิ่งก่อนนะวิ่งไปก่อนเพื่อนรอด้วยเพื่อนรอด้วยเพื่อนวิ่งเร็วกว่าใครเลยนะ มันมาแล้ว คุณหมอโทบี้มาแล้วถือขวานอันใหญ่มาด้วย ตายแน่ถ้าโดนจับได้โดนโดนฟันหัวแบะแน่เลย มันมาแล้วเร็วๆประตูทางออกตรงนี้ เอ้ยไปก่อนนะคุณหมอโทบี้รอดยัง รอดยัง น่าจะรอดแล้วนะ โอเคเรารอดแล้ว โอ้ย ใจชื้นขึ้นมาหน่อยเมื่อกี้ไม่รอเลยนะเพื่อนยังไม่จบอีกเหรอมีกับดักอีกเหรอเนี่ย โอ้โห รอดยากรอดเย็นนะเนี่ย จะตกไปนะมีหนามอยู่ข้างล่างหนามเหล็กนะ กระโดดข้ามได้ไหมได้อยู่ผ่านง่ายอยู่อ่ะเดินขึ้นบันไดไป หา ยังมีเลเซอร์อีกเหรอเนี่ย ยังไม่จบอีก โอ้โหตาย อันนี้มันหลบหนีหรือว่าเรามาขโมย เอ่อเงินร้อยล้านเนี่ยเลเซอร์เต็มไปหมดเลยนะกว่าจะผ่านมาได้นะ เจอเลเซอร์ตรงนี้อีกต้องเหยียบสิ่งของขึ้นไปข้างบนอ่ะผ่านมาได้แล้วอันนี้มันห้องอะไรไม่รู้นะมันมืดมากเลย ตัวอะไรอ่ะมันเดินผ่านไปผ่านมาเห็นไหม ซอมบี้นี่คือคนไข้ที่โดนหมอโทบี้จับไปทดลองและกลายเป็นซอมบี้โปรดหลีกเลี่ยงไม่งั้นมันจะฆ่าคุณหรือว่าคนในคุกใต้ดินจะโดนจับมาทดลองเป็นแบบนี้แน่เลยไอหมอโทบี้ใจร้ายแต่เราต้องหลบพวกมันก่อนนะหลบยากอยู่นะมันมืดอ่ะ เอาลื่นกล้วยอีก <laughs> เหยียบกล้วยแล้วลื่นโอเคได้อยู่ยังไหวอยู่นะแค่ลื่นกล้วยไม่เป็นไรแต่เราต้องหลบมันเนี่ยโอ้โหหลายตัวเลย อีได้อยู่อีกนิดเดียวเกือบโดนเกือบโดน เอ้ยอีได้ไหม เอ้ยเอ้ยอีนิดเดียวอี โอ้ยโอ้ยอยากกับดักโอโดนเลยฉันจับแกได้แล้วน่าจะเหลือตัวเดียวนะผ่านมาได้แล้ว โอเคเราถึงทางออกแล้ว เมื่อกี้ผมเล่นมาน่าจะยี่สิบสอง ยี่สิบสามตาได้นะกว่าจะผ่านไอ้เจ้าตัวพวกนี้ได้มันมืดไงถ้ามันไม่มืดเราก็ยังเห็นได้อยู่แล้วก็ยังหลบหลีกได้อยู่ไงไปกันต่อนะหนทางยังอีกยาวไกลนะนี่คืออะไรอ่ะ อ่าเดินบนท่ออ๋อมันมีลมต้านด้วยเราต้องกระโดดแล้วก็ต้านลมด้วยไม่ยากเท่าไหร่อ่าผ่านละ โอเคอันต่อไปอ่ากดปุ่ม อ่าลมต้านเหมือนกันนะ ฟุบอ่าขึ้นมาแล้วอ่ากระโดดไปอ่าถึงแล้ว โอเคไม่ยาก ไปต่อปีนบันไดขึ้นไปเข้าไปในช่องแอร์เหมือนเดิมแล้วก็เดินเข้าไปจะเจออะไรอีกไหมนะ ฮะ น้ำท่วม ห้องนี้น้ำท่วมนะ เราต้องกระโดด เหยียบเฟอร์นิเจอร์ ข้ามไปฝั่งโน้นให้ได้นะเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่อยู่นะ ไม่ยากเท่าไหร่ กระโดดข้ามง่ายๆชึบเหลืออีกสองชิ้น นั่นไงได้อยู่ โอเคผ่านแล้วไปกันต่อ อ่า สะพานกระจก สวิตเกมก็มาว่ะ กระโดดซ้ายสิรออะไรตายเลย เอาใหม่นะ เมื่อกี้เราไปซ้ายโอเค แล้วก็ไปขวา ขวาได้อยู่ ซ้ายไหม เอ้า <laughs> อะไรวะ โอเค ขวา ขวา แล้วก็ซ้าย ซ้ายไม่ใช่ ต้องขวาหมดเลย เอาใหม่ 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 ขวา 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 <laughs> ขวาสามแล้วก็ซ้ายนะเอาขวา ขวา ขวา แล้วก็ซ้าย อะไรอะซ้าย ตก นิดเดียวเอง อ่า ขวา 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 ซ้าย แล้วก็ขวา โอเค ผ่านสักทีเฮ้ยกว่าจะผ่านได้ โอเค ไปห้องถัดไปเอาสไลด์ไปเลย สไลด์เลยถลาย ปุ๊บ โอ้โหยืนตรงเหมือนกับลบธงชาติอ่ะลูกศรมันชี้ให้เราไปชงช่องแอร์อีกแล้วนะ แล้วก็เดินเข้าไปในช่องแอร์ เจอกับอะไร มีพัดลมขนาดใหญ่นะ อยู่ข้างใต้ แต่เราต้อง เดิน ไต่เหล็กไป เออค่อยๆเดินไป ได้อยู่ จะได้ไหมเนี่ย อือหือและห่างเกินด้วยนะ นิดเดียว ลองดูไอ้ฟุบ ได้ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย โอเค ฮู้ คิดว่าจะตกตายแล้วก็ต้องเริ่มใหม่ ติดหัวติด อ่ะค่อยๆกระเถิบมาก่อน กระโดดได้แล้ว กระโดดลงไป เหล็กค่อยๆใจเย็น เรามาไกลเลยนะนั่นไงอยู่ข้างหน้า นิดเดียว นิดเดียว กระโดดชึบเอ้ยได้อยู่ กระโดดฟึบเออโอเคนี่ห้องอะไร มีอะไรอีกไหมเนี่ย ไปทางไหนต่ออ๋อไปทางห้องโน้นเหรอ ทางนี้ห้องได้ไหมเข้าไม่ได้ ต้องไปเข้าห้องโน้นนะ มีอะไรรอเราไหมเฮ้ยลูกกลมๆมันจะมีลูกหินกลมๆยักษ์ๆไหลลงมานะเราต้องหลบนะ โอเคเราค่อยๆไปนะ ทางต้องหลบทันไม่ทันอุ้ยนิดเดียว <laughs> ลอดช่องมาได้โอเคให้มันไปก่อน ไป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  โอเคทันไหมทันอยู่นี่ไงห้องประตู ถัดไปคืออะไร ปิดไฟให้หมดมันให้ปิดไฟตรงไหน มันให้ปิดไฟให้หมดในห้องมืดๆนั่นเหรอ นี่ไงลูกศรโอเคใช่เราต้องเข้าไปเข้าตรงนี้ไม่ได้ อ๋อนี่ไงประตู โอเค เลเซอร์เต็มเลยนะ กระโดดชึบอืมปิดไฟโอเคไฟสีเขียวขึ้นแล้วเมื่อกี้เหมือนมีกระแสไฟช็อตด้วยเห็นไหมอ่ะแต่เลเซอร์ไม่ดับนะ ไม่เป็นไรกระโดดข้ามไปก่อน อืม ทางไหน ทางนี้ อ่า ประตูทางนี้ เปิดเข้าไป เจออะไรไหมเนี่ย หมดหรือยัง นั่นไงประตูทางออกไป จบจริงไหมเนี่ย เอาชนะเจ้านายเพื่อหลบหนี เจ้านายไหน เจ้านายตรงไหนเนี่ย สถานตรงนี้เต็มไปด้วยรถนะ แล้วก็มีไฟ และเราชนะเจ้านาย เจ้านายไหน เราต้องไปหยิบจุดสีเหลืองก่อนนะ นี่ไงขึ้นมาแล้ว ปืน อาร์ พี จี นี่ไงคุณหมอ อ๋อ เราจะฆ่าคุณหมอ นี่ไง โห กี่ตัววะเนี่ย มันมีกี่ตัวเนี่ย มีเพิ่มมาเรื่อยๆเลยนะ เนี่ย ดูดิ แล้วยิงยากด้วยนะ อึ้งโห มันวาร์ปมาได้ด้วย <laughs> มันวาร์ปมาได้ด้วย แล้วมันมีหลายตัวมากเลยนะ แต่โอเค มันยิงทีเดียวมันก็ยังตายไง แต่มันมาเรื่อยๆอ่ะ เอาตายเลย มา รอบนี้เราชนะอย่างแน่นอนนะ ไม่ว่าจะเป็นร้อยตัวพันตัวเราจัดการได้หมด และมันไม่สามารถทำอะไรเราได้แน่นอน โอ้ มา มาสิ อืม เป็นไงล่ะ อืม ไม่โดน ยิง ตูม ชนะแล้ว ขอแสดงความยินดีคุณได้ชนะโทบี้และหลบหนีออกโรงพยาบาลชั่วร้ายของเขาได้แล้ว ไป เราออกจากโรงพยาบาลบ้านนี้กันเถอะ นี่ไงถนนใหญ่ เฮ้ย มีตัวฉันยืนอยู่ตรงนั้น และโบกมือด้วย เย้ เราดีออกจากโรงพยาบาลโทบี้ได้สำเร็จแล้วนะครับผม และถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Chainarong Channel ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ